อะไรที่คุณควรจะเลือกดูให้ดีก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจคบใครสักคนอย่างลึกซึ้ง เพื่อนดีๆที่คุณควรมีข้างกาย คนที่คอยเป็นลมใต้ปีกให้กันและกัน คนแบบที่คุณต้องการมากที่สุด ถ้าอยากรู้มาฟังต่อเลยค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ สตรองสเต็ป Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เจอคนไม่ดีก็อย่าไปคบ เจอคนดีก็ให้ตีสีไว้ ถ้าการคบคนมันง่ายแค่นี้แม่ชีวิตเราคงไม่ต้องเจ็บช้ำซ้ำซากจากคนน้ำใจคดมานักต่อนักแล้วล่ะ เรื่องจริงมันต้องลงลึกไปอีกเยอะ มันมีคนหลายแบบมากที่เราต้องอยู่ด้วยถึงจะเข้าใจ ต้องได้มีโอกาสพูดคุยใกล้ชิดกันถึงจะสัมผัสได้ถึงจิตใจอันซับซ้อนของแต่ละบุคคล ยิ่งรู้จักผู้คนมากขึ้นเท่าไหร่ ใจคุณก็ยิ่งโหยหาหาความเข้าใจมากขึ้นเท่านั้น คนที่คบด้วยแล้วสบายใจ นี่ละสุดแสนจะวิเศษ เหมือนได้พรจากยักษ์จินนี่ในตะเกียงวิเศษก็ไม่ปาน เพราะยิ่งอายุมากขึ้นคนที่เรารู้จักจะทำให้เราเห็นเองว่า ใครมีค่าคู่ควรที่ต้องรักษาเอาไว้ และใครที่ควรทิ้งไว้ข้างหลัง เป็นแค่อดีตที่เราเคยรู้จักก็พอแล้ว เอาว่าจะคบใครจะชอบพอถูกคอใคร อะไรแค่ไหน คนวัย 30 plus เลือกอะไรก่อนเป็นส่วนมากมาค่ะ มาดูกัน ข้อ 1 คนที่ทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก ถ้าเลือกได้ระหว่างสังคมที่วุ่นวายกับสังคมที่มีแต่คนคอเดียวกันไม่กี่คน คุณจะเลือกแบบไหน ก็คงต้องเลือกอันหลังเสียส่วนมาก ก็เพราะแค่ทำงานแต่ละวันก็วุ่นวายจนจะแย่ ยังจะมาวุ่นวายใจกับเพื่อนฝูงที่คบก็คงไม่ไหว จะแฟนหรือจะเพื่อน คนวัยนี้ที่ผ่านเรื่องราวมามากพอแล้ว คงชอบแบบที่คุยกันแล้วเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มากก็น้อย สนใจในสิ่งที่คล้ายกัน ยังสนุกด้วยกันได้ไม่เบื่อ ที่สำคัญขอแบบคนที่ทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กด้วยจะยิ่งดี อย่างยามเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เขาต้องสามารถเป็นคนที่คุณสามารถขอคำปรึกษาได้ ยามต้องการความคิดเห็นที่ 2 3 4 เขาควรช่วยให้เรื่องมันจบง่าย ทำให้เรื่องวุ่นวายกวนใจเล็กลงได้ ไม่ใช่มาทะเลาะกันว่าจะเอายังไงดี ไม่ก็ด่าซ้ำมาอีก หรือไม่ก็มัวแต่เถียงกัน พอดีกันไม่ทันแก้ไขอะไรได้ทันท่วงทีสักอย่าง มีเพื่อนเป็นคนใจเย็น ไม่ตื่นตูมก็ดีนะ ข้อ 2 คนที่อยู่ด้วยแล้วอากาศเย็นไม่ใช่อากาศร้อน ความสุขอีกแบบนอกจากการได้ดื่มกาแฟเย็นๆสบายๆ ของชอบของคนวัยทำงานวัยนี้ คงเป็นการนิยมอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่ใช่คนที่คอยแต่จะช่วยสุมไฟในทรวง นินทากระแนะกระแหนคนนู้นคนนี้ให้ฟัง หรือวันๆก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่อยคนนู้นคนนี้ หรือไล่จีบสาวๆไปทั่ว คนอยู่ด้วยคนที่เป็นเพื่อนคงร้อนรนกระวนกระวาย อะไรจะตื่นเต้นตลอดเวลา นั่งกันไม่ติดเก้าอี้พอดี ระแวงกลัวคู่กรณีคดีไหนคดีหนึ่งจะมาดักตีหัว หรือไม่ก็ดักตบเพื่อนเราเอา แถมจะเลยเถิดมาหาเราได้อีกต่างหาก ไม่ไหวนะแบบนี้ ข้อ 3 คนที่เมื่อเรามีปัญหาเขาเป็นสติให้เราได้ ส่วนตัวชอบเพื่อนฝูงที่มีปัญญา มีความคิดกว้างขวาง ไม่ใช่คนแบบเห็นโลกมาน้อย เหมือนกบในกะลา ประเภทออกความคิดที คนฟังหันมามองหน้ากันทำตาปริบๆ ทำตัวไม่ถูก คนมีความรู้คุยด้วยแล้วได้สติ คนแบบนี้จะคอยช่วยเราโตขึ้น ช่วยเราไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น เวลาเรามีปัญหาเขาจะเป็นกองหนุนชั้นเลิศ จะเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ติเพื่อก่อ เป็นบ่าให้เราร้องไห้ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เอาใหม่ ต้องสู้ใหม่ได้นะ อะไรแนวแนวนี้ แบบนี้สิถึงจะดี ถือว่าเหมาะจะคบด้วย ข้อ 4 คนที่ไม่ได้เป็นความตื่นเต้น แต่เป็นความสบายใจ พออายุขยับถึงวัยที่มีความพร้อม มีครอบครัว มีภาระเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องดูแลพ่อแม่ วัยคุณจะชอบความตื่นเต้นน้อยลง คุณชอบรับโทรศัพท์แบบว่า เป็นไง สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง ไหวไหม พักผ่อนบ้างนะ อะไรที่มันไม่บั่นทอนจิตใจ หรือทำให้จิตใจกระเจิดกระเจิงเหมือนสมัยวัยรุ่น ที่แบบเมื่อเสียงมือถือดังขึ้น ใจจะคิดว่า เอาละ เพื่อนคนไหนทำเรื่องอีกละ พ่อแม่ใครมาตามหาใครอีกละ อาจารย์ตามจิกส่งงานหรือเปล่า อุบัติเหตุใครตีกัน ใครรถชนเพราะใจร้อนอีกไหมนี่ แค่คิดก็สยองแล้ว ตอนนี้ขอแบบโทรมาคุยชิลๆสบายๆเถอะ อะไรร้อนๆรอไว้โล่งหน้าค่อยคุยกันใหม่ว่ากันไปนั่นเลย ข้อ 5 คนที่พร้อมให้อภัยมากกว่าจะมีเรื่อง ไม่มีหรอกนะ ใครสักคนที่เลิศเลอ perfect ไม่เคยมีอะไรผิดพลาด สะอาดเป็นผ้าขาวพับไว้ ไม่มีทางที่ใครจะไม่เคยทำผิดเรื่องใดเลย แต่รู้ไหม มันไม่ง่ายเลยจริงๆ มันยากมากที่จะก้าวผ่านความผิดพลาดนั้นได้ ถ้าใจคุณไม่เข้มแข็งพอ หรือถ้าคนรอบข้างไม่ยื่นมือมาช่วยอย่างการให้อภัย การให้กำลังใจกันคนทำพลาด พอมันพลาดไปแล้วใจก็แย่แล้ว เสียใจโมโหตัวเองจนจะบ้าแล้ว จะยิ่งโกรธตัวเองหนักเข้าไปอีกที่ทำพลาด แล้วคนใกล้ชิดไม่มีใครเข้าใจหรือยอมรับความผิดพลาดของเขา แถมถ้าเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วก็จะยิ่งฟุ้งซ่าน คนที่อยู่ด้วยมีความสำคัญมากๆ อะไรก็ไม่เท่ากำลังใจที่ดี อีกนัยหนึ่ง การให้อภัยมันเป็นการพูดเบาๆว่าทุกอย่างจะดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ต้องเสียใจ เราเข้าใจนะ อะไรแบบนี้มันช่วยให้คนล้มลุกได้เร็วขึ้น และนี่แหละเรื่องของคนแบบที่คุณอยากมีรอบกายเมื่ออายุ 30 plus มันจะดีมากถ้าเราจะมีเพื่อนดีๆ ที่เข้าใจเรามากพอ เป็นเพื่อนที่คอยส่งเสริมและ support กันในยามทุกข์ และหัวเราะไปด้วยกันได้ในวันสุขสุดเหวี่ยงค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าใช่รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ